สวัสดีค่ะ
And after
มาต่ออีกหนึ่งคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เราก็จะถ่ายคลิปไปรัวๆนะคะทุกคนนะคะ ดูวิวค่ะวิวสวยสุดนี่ค่ะวิว บรรยากาศหมู่บ้านอันนี้ก็สวยนะ สวย มี เราต้องถ่ายมุมกว้างค่ะจะได้เห็นไกลๆนะคะ ทุกคน ได้เห็นมุมสวยๆวิวสวยๆนะคะนี่ อันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งชื่ออะไรนะ What City
Hein?
What City
Silencieux.
ซีลองอยู่
Oui, silencieux.
ซีลองอยู่ นี่ก็จะเป็น church นะคะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน อันนี้จะเป็นเขานิดนึงเข้ามาตรงบนเขา แล้วก็จะลงเขาขึ้นเขาค่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านที่เขาอยู่ตามเขาเนาะ เนี่ยเขาก็จะ เอียงเอียงเห็นไหมเวลาที่จอดรถก็จะจะเอียงเอียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ อยู่ตามเขาอ่ะ พื้นที่เขาจะเป็นเขาอ่ะ
And the people who want to stay, they stop here
อืม
near the water,
อืม อืม
a small, a small river,
อ่า
to drink something there.
อ่าอ่า
When I was with Richard, my motorcycle,
อืมอืม
I stopped there. Maintenant, on remonte.
อืม อันนี้ก็ขึ้นขึ้นเขาแล้วเนี่ยเนี่ย
So,
มันก็จะเป็นช่วงๆ อันนี้ก็จะขึ้นเขาเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่
go above.
เนี่ยที่นี่เขาจะขับรถตามป้ายนะคะ ช่วง อันนี้ก็เนี่ยเขาจะวิ่งตามป้าย ถ้าเจ็ดสิบก็ต้องเจ็ดสิบ อันนี้มันช่วงขึ้นเขานะคะเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเอียงเอียงบ้างก็จะอยู่เอียงเอียงที่จอดรถอะไรก็จะเอียงเพราะว่า
The same mountain, huh?
เนี่ยมันขึ้นเขาทางเขา
You know, huh? When you do that with a bicycle, not easy, huh?
เนี่ย อ่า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  อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มไหมไม้อะพวกไม้ตัดไม้อะไรพวกนี้ นี่นะคะบรรยากาศก็จะเป็นภูเขา ท้องฟ้าโปร่งใสค่ะวันนี้บรรยากาศ บรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใส ก็จะเห็นวิวชัดหน่อยนึงนะคะ วันนี้นะคะจะใส พอเวลามีแดดมอเตอร์ไซค์ก็ออกนะคะ มารีเมื่อก่อนเราก็ขี่นะคะ แบบนี้นะคะแต่ตอนนี้บ่เอาแล้วค่ะ ตอนนี้บ่เอาแล้ว อ่านะ นาข้าว วิวบรรยากาศ สวยๆค่ะ ทุ่งนา วิวสวยมากค่ะ วิวสวยๆค่ะ วิวสวยๆนะคะ อันนี้เคยยา before เอ่อ we pass this เครื่องบินถึงสนามบิน
Thank you.
อันนี้เป็นสนามบินเอ่อดีนองเหรอ
Un avion de chasse.
เอ อ
The Army, hein?
เออเป็น สนามบินเออเป็นอ๋อถึงสนามเป็นที่สถานเออ
Belgium Army.
เขาเรียกอะไรนะ เออ เรียกไม่ถูก อ้าว เรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรเนาะ เขาเรียกอะไรเนาะ ทหารอะค่ายทหาร เออ ค่ายทหารเรียกไม่ถูก ถึงค่ายทหารแล้ว เพราะว่ามีเอ่อเครื่องบิน เมื่อกี้ลืมปิดเสียงเพลง โอ้ยหาที่ปวดฉี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเข้าป่าฉี่ก่อนเด้อทุกคนเด้อ นี่ อันนี้ดอกดาวไม่รู้โรยนะเนี่ย คิดว่าใช่นะ เนี่ย ดอกดาวไม่รู้โรยนะเนี่ย เยอะเลยข้างทาง เราก็จอดรถฉี่นะคะทุกคนนะคะ มาเจอดอกดาวไม่รู้โรยนะ คิดว่าใช่นะ เนี่ย ดอกดาว ดอกดาวไม่รู้โรยนะเนี่ย น่าจะใช่นะ เนี่ย ใช่เนาะ ดาวไม่รู้โรยนะ ใช่ไหม ใครรู้จักบ้าง ดอกป่า แต่มันเยอะมากเลยนะ ฉี่แล้วค่ะทุกคน <laughs> พี่ฉี่แล้วนะคะทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ข้างทางค่ะ ฉี่ก่อนเด้ออ๋อน่าจะเป็นไร่ข้าวนั่นข้าวจริงด้วย น่าจะเป็นข้าวรู้ข้าวจริงเลยเนี่ย ไร่ข้าวแล้วเนี่ย ข้าวข้าวสาลี่โอ้ยนี่ก็ถึงแล้วนะคะ ทางตรง เคยมาตั้งนานแล้ว ปีที่แล้วมั้งรู้สึกว่าจะปีที่แล้ว นี่นี่ทุ่งนากว้าง อันนี้จะเห็นกว้างมากเลยนะคะทุกคนนะคะ เห็นอีกฝั่งเห็นทั่ว อันนี้เห็นแบบทั่วเลย อันนี้คือเห็นมุมกว้างไปเลยนะคะ นี่นะคะนู่นนะคะ เห็น อันนี้เหมือนเราอยู่ข้างบนอ่ะ เหมือนอยู่บนข้างบนเขาแล้วก็จะเห็นวิวกว้าง เห็นแบบว่าทั่วเลย ทั่ว ตรงนี้จะเห็นชัด เหมือนเวลาที่ไปแชมเปญประมาณนี้เลยแชมเปญก็คล้ายๆประมาณเนี้ย จะเห็นมุมมันก็จะเห็นเหมือนแชมเปญคล้ายๆแชมเปญเป็นทุ่งกว้าง วิวกว้างมุมกว้าง อันนี้เราอยู่บนเขานะมองไปนู่นเป็นอะไรไม่รู้ฟาร์มทุ่งอะไรกันไม่รู้เราอยู่เราอยู่กว้างอ้อยอ้อยฮ่าทำไมเขาเป็นก็เป็นถ้ำมันก็ทำเป็นประตูเป็นประตูไอ้ยาเต็มเลยแต่มองไม่เห็น มองไม่ชัด เยอะมาก เมืองนะคะ ขึ้นไปข้างบน
La citadelle de Dinant.
อ่าขึ้นไปข้างบนนู้นเป็นเหมือนค่ายทหารข้างบน Um cannot the Solui it the a little อ่า
Blaise, hein?
อันนี้นะคะข้างบนเป็นข้างบนเป็นค่ายทหารขึ้นไปแล้วหนกคนทั้งนั้นน่ะข้างบนน่ะเดินน่ะเดินเป็นแถวข้างบนสุดนู่นเลยด้วยน่ะน่ะน่ะมันมองไม่เห็นน่ะน่ะน่ะมองไม่เห็นเห็น <laughs> รถไฟมาแล้วค่ะทุกคนเราต้องรอรถไฟผ่านไปก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะรถไฟดีน้องนะคะ มาแล้วค่ะปิดประตูแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ประตูปิดแล้วนะคะ รถไฟมาแล้วจ้า ปิดประตูแล้ว ช่วงรอรถไฟนะคะ ตอนนี้ช่วงรอรถไฟค่ะ รถไฟกำลังจะมาค่ะทุกคน รถไฟจะไปบรัสเซล maybe go to Brussels the train go to Brussels แล้ว
Is uh, ici.
มาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่รถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟไปไหน น่าจะไปในเมืองอ่ะ อันเนี้ยรถไฟในเมือง go to Brussels or somewhere
I don't maybe.
go to Brussels ค่ะ อ้าวใครจะไปบรัสเซล รถไฟจากดีน้องค่ะ หมดแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ
To Namur.
นามู อ๋อ ดีน้องไปนานมู
Namur.
นามู ดีน้อง go to ปักปัก ปักนามู เปิดแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ทุกคนไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะเจอคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปกันไปรัวๆนะคะทุกคนนะคะร่มเย็นมากค่ะ